วันเกิดที่ผ่านมา
ครับ
เห็นเพื่อนๆเข้ามา Happy Birthday กันเยอะมาก
เยอะมากครับก็
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆทั้งทั้งเพื่อนๆพี่ๆทั้งเอ่อกลุ่มกลุ่มแฟนคลับที่เขาก็ทำแบบทำเซอร์ไพรส์ให้เราเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับทุกทุกๆคนทุกๆคำอวยพรทุกๆกำลังใจนะฮะมันเป็น มันเป็นพลังให้เราในในการทำงานในการมีในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดกับทุกคนเลยครับคนที่แบบอวยพรให้เราเราก็แบบอวยพร กลับว่าขอให้พรทุกๆคนที่อวยพรเนี่ยส่งถึงทุกคนด้วยให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆเช่นกันเพราะว่า ถ้าเราทุกคนมีความสุขมาเจอกันเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องดีๆครับ
อืมอย่างแฟนคลับที่ทำโปรเจกต์เขาทำโปรเจกต์อะไรให้มิกบ้างคะ
อ๋อเขาก็มีเอ่อเป็นโปรเจกต์คลิป Happy Birthday วันเกิดที่ M เอ็ม บี เค ที่มาบุญครองนะเขาก็แบบขึ้นเป็นจอให้เราอะไรอย่างเงี้ยฮะก็น่ารักครับน่ารักมากๆครับแล้วเราก็มีไปเป่าเค้กกันไปเซอร์ไพรส์กันที่ตรงทางเชื่อมเหรอครับใช่ไหมฮะตรงนั้นทุกคนก็น่ารักมากครับเขาเรารู้เลยว่า เขาทำด้วยใจเขาอยากให้กำลังใจเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งแฟนคลับไทยทั้งแฟนคลับอินเตอร์ด้วยนะครับเขาก็ร่วมมือกันน่ารักมากๆครับ
กี่ปีแล้วคะที่ผูกพันกับแฟนคลับ
ตอนนี้เป็นเกือบจะเป็นครอบครัวแล้วฮะเพราะบางคนเนี่ยผมเข้าวงการมาสิบหกปีแล้วเขาก็ตามผมมาสิบหกปีเหมือนกันใช่ฮะเหนียวแน่นมากตอนนี้คือหลายๆคนเนี่ยเราเราคุยกันแล้วก็รู้ถึงแบบ ว่าว่าเขาทำอะไรครอบครัวเป็นยังไงบางคนเจอกันแล้วคุณพ่อคุณแม่สบายดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เคยพามาหาเราด้วยพามาแบบถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยก็มันมันเหมือนกลายเป็นแบบครอบครัวที่อบอุ่นแล้วอะไรเงี้ย
ในส่วนของแฟนคลับและในส่วนของตัวเองล่ะคะซื้อของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้าง
สำหรับผมนะฮะในปีนี้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับตั้งแต่ต้นปีก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราแบบเปิดนะครับผมก็อันนั้นก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เหมือนกันครับที่เราตั้งใจทำมากๆนะครับเพราะว่า เอ่อมันเป็นธุรกิจจริงจังธุรกิจแรกของเราด้วยที่ทำเองนะครับคนเดียวนะฮะก็ก็ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้เราเพราะว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวละเราก็โอเคสบายสามารถปล่อยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีละครสองเรื่องปีนี้แล้วก็เอ่อเดี๋ยววันที่ห้าธันวาคมนี้ผมมีไปเปิดบูธอ้ำๆด้วยนะครับเอาร้านบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเราเนี่ยแหละนะครับไปเปิดเป็นการเปิดบูธร้านบ้ายอครั้งแรกครับ
อ๋อ
ก็เลยละเอียดเยอะเหมือนกันนะก็ต้องแบบเตรียมของทุกอย่างใหม่ทั้งหมดเลยสำหรับการเปิดบูธนะครับแต่ก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เชิญแฟนๆนะฮะวันที่ห้าถึงวันที่สิบหกธันวาคมนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
ในส่วนของบ้านรถของอะไรอย่างเงี้ยได้ซื้ออะไรให้ตัวเองไหมคะ
อันนั้นยังไม่ได้ซื้อเลยฮะส่วนเป็นเป็นเป็นพวกของขวัญแบบนั้นนะครับผมแต่ผมผมก็ถือว่า อะไรพวกนี้ก็ก็เป็นของขวัญเราแล้วล่ะในในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าผมก็อาจจะไปเปิดร้านบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เขาใหญ่ด้วยเหมือนกันใช่ครับ
คือ จองไปแล้วสถานที่เลือกไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็มีมีเป็นสถานที่ของเราแหละครับที่เขาใหญ่ที่เราทำเอาไว้ก็อาจจะมีเป็นโซนที่แบบเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาที่นั่นด้วยอะไร
อ่า กี่ไร่คะที่กี่ไร่คะ
ตรงนั้นสี่ไร่ครับที่เขาใหญ่ฮะ
อ๋อฮะ คือเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทด้วยไหมคะ
คือตอนนี้ตอนนี้เปิดเป็นให้คนเข้าไปถ่ายรูปมีผักออร์แกนิกสดๆมีมะเขือเทศราชินีที่เราปลูกเอาไว้ปีนี้ปลูกเยอะมากครับเพราะว่าปีที่แล้วปลูกไว้ถ่ายรูปแล้วพอคนเขาแบบเข้าไปแล้วเขาก็ไปชิมแล้วมันอร่อยครับเขาก็เลยแบบอยากซื้อกลับกันแต่ว่ามีน้อยเพราะว่าปลูกแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวซื้อไม่พอแต่ปีนี้ผมก็เลยจัดเป็นโซนสำหรับปลูกมะเขือเทศราชินีแบบเยอะมากๆเลยครับใครที่ไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะฮะก็เข้าไปที่มิกเมลเทนได้นะครับผมไปถ่ายรูปกันแล้วก็ผมจะเอาเมนูง่ายๆของร้านบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำพวกหมูยอทอดพวกผัดหมี่ชมพูอะไรพวกนี้ไปไปเปิดด้วยไปให้ไปให้ไปให้แบบซื้อทานกันด้วยนะครับมีน้ำสกัดเย็นจากผัก ผลไม้ เป็นออร์แกนิกก็มีนะครับผมมีหลายอย่างครับ
นี่เรียกว่าไม่ใช่ธุรกิจเล็กๆแล้วนะคะนี่มันค่อนข้างใหญ่แล้วนะโปรเจกต์ใหญ่แล้วเนี่ย
ก็อยากทำไปเรื่อยๆฮะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับสานต่ออยากอยากจะสานต่อสิ่งที่มันทำไปแล้วให้มันแบบให้มันให้มันไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผลประกอบการเป็นไงบ้างคะตอนนี้เราหายเหนื่อยไหมคะ
เอาก็หายเหนื่อยไปเยอะครับตั้งแต่ช่วงเปิดใหม่ๆแล้วครับก็หายเหนื่อยไปตั้งแต่ช่วงเปิดใหม่ๆแล้วฮะแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่า มันเป็นผลพลอยได้ละเราไม่อยากจะหยุดแค่นี้แต่ว่าเราอยากจะทำ สานต่อให้มันให้ให้มันไปได้ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองตั้งงบไว้ไหมคะว่าอย่างก๋วยเตี๋ยวที่เขาใหญ่เนี่ยจะตั้งงบไว้ประมาณกี่อย่างยังไงบ้าง
ก็ยังไม่ได้มองขนาดนั้นครับแต่ว่าก็คงจะอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่มากครับผมเอาให้แบบ เราสามารถรับไหวเอาให้แบบมีพนักงานหรือว่าโอเคมันต้องมีโซนที่จอดรถมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆดูครับ แต่ว่าอาจจะ feel อาจจะไม่เหมือนกับที่กรุงเทพเพราะว่ามันเป็นเขาใหญ่อาจจะไปเอา feel เป็น feel ไม้ๆให้มันแบบรู้สึกเหมือน มาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วสบายๆมีลมเย็นๆพัดผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ต้องดูอีกทีนึงนะ
แต่พวกสิ่งก่อสร้างแต่ละอย่างราคาก็จะค่อนข้างสูง
ก็ไม่ธรรมดาครับก็ไม่ธรรมดาครับแต่
สไตล์ล่ะจะเป็นสไตล์ไหนยังไง
ก็เอ่ออย่างอย่างที่บอกครับพอมันเป็นเขาใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันแบบเป็นไม้หน่อยเป็นสีขาวๆด้วยนิดนึงให้มันตัดกันแล้วเพราะเพราะว่าโซนนั้นเนี่ยมันมีต้นไม้อยู่แล้วเราปลูกต้นไม้ไว้อยู่แล้ว ก็เราก็ต้องแบบไปไปดูให้โซนมันค่อนข้างที่จะเข้าถึงแล้วอาจจะมี อาจจะมีโซนที่เป็นกระจกไหมให้มองวิวได้ให้มองเห็นภูเขาระหว่างทานก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยฮะก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะ
ช่วง high season ฝากฝากร้านฝากสถานที่หน่อยค่ะ
ครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับผมใครที่ไปเที่ยวเขาใหญ่นะครับหรือใครที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับก็เชิญที่เขาใหญ่ได้นะครับผมที่มิกเมลเทนนะครับก็เข้าไปถ่ายรูปกันนะครับเข้าไป ทานผักสดๆผักออร์แกนิกนะครับผมซื้อกลับบ้านก็ได้ด้วยนะฮะมีมะเขือเทศราชินีที่ผมปลูกไว้ปีนี้ผมปลูกไว้เยอะมากและที่สำคัญคือ ปลอดสารพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเข้าไปกันได้ฮะแล้วเจอกันอาจจะเจอกับผมที่เขาใหญ่ก็ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ